สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูขั้นตอนการ GH นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Office แล้วนะครับ อันดับแรกเลยให้ไปที่หน้า Mavro ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ คลิกที่ Mavro ครับ เพื่อที่จะไปดูยอดที่เราสามารถกด GH ได้นะครับ ว่ามียอดอยู่เท่าไหร่ ตรงสีเขียวนะครับ ตรงสีเขียวคือเป็นยอดที่สามารถกดได้นะครับ ส่วนสีฟ้าและสีแดงก็รอก่อนนะครับ จะมีบอกอยู่อย่างตัวอย่างของผมเนี่ยเหลืออีก 4 วันครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหลืออีก 5 วันนะครับ จากนั้นก็ลองมาคลิกดูตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าเราสามารถถอนได้เท่าไหร่ โอ้ อันนี้น่าจะบั๊กนะครับ จริงๆยอดผมไม่ถึงแล้วครับ ก็อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมากครับ บางทีมันชอบบั๊กอย่างเงี้ยครับ จากนั้นก็เมื่อเราทราบยอดที่เราจะต้องอยากจะกด GH ละ อันนี้ผมจะกด GH เฉพาะดอกเบี้ยนะครับ ก็คือตัวยอดนี้นะครับ เพื่อที่จะมาทบต้นนะครับ คืออันนี้ต้นผมครับ ต้นผมจะไม่กดออกนะครับ ผมจะเอาเฉพาะดอกเบี้ยนะครับ ก็ไปที่หน้าแรกครับ Dashboard เรา จากนั้นก็จะกด GH ก็คลิกที่ GH ได้เลยนะครับ รอสักครู่ ตรงนี้ครับ กดแล้วตรงนี้ก็ให้ select bank นะครับ กรณีที่เรามีแล้วก็เลือก select กรณีที่ยังไม่มีก็คลิก add new นะครับ ตอนนี้ผมมีแล้วก็คลิก select นะครับ แล้วก็เลือก next นะครับ จากนั้นอันนี้ก็เลือกเป็นกระเป๋าเงินนะครับ ถ้ามีหลายกระเป๋าก็สามารถเลือกได้นะครับ ของผมก็ใช้เป็นกระเป๋านี้แล้วกันนะครับ ก็คลิก next ครับ เสร็จแล้วตรงนี้ตรงนี้ครับจะมีให้เลือกครับว่าเราจะ GH เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ GH เฉพาะดอกเบี้ยนะครับ ต้นก็อย่าเพิ่งไปยุ่งครับ เพื่อที่จะได้เราจะได้มีดอกเบี้ยเข้าทุกวันนะครับ เราก็ GH เฉพาะดอกเบี้ยนะครับ เพื่อที่จะมาทบต้นนะครับ นี้ผมก็เลือก select ตรงนี้ไปแล้ว ก็จากนั้นก็เลือก next นะครับตรงนี้ก็ก่อนที่เราจะกดใส่ GA code หรือกด next ถัดไปนะครับ เราต้องมาตรวจสอบตรงกระเป๋าเงินของเราก่อนนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ ตรงนี้ผมดูแล้วก็น่าจะถูกต้องครับ เพราะว่าผมจำเลขคร่าวๆได้ครับ ประมาณว่า3 4ตัวท้ายอะไรประมาณนี้ครับ ก็น่าจะไม่ผิด เป็นการป้องกันตัวเองอีกแนวทางอีกวิธีหนึ่งครับ จากนั้นก็ไปเอาโค้ด GA มาใส่นะครับGA Copy แล้วก็มาวางเลยครับ จะได้ไม่ผิดพลาด แล้วก็คลิก next ครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเขาบอกว่าเราร้องขอไปแล้ว กรุณารอประมวลผลนะครับ ทีนี้จะมีตรงนี้ขึ้นมาครับ ตรงนี้ครับ แท็บสีเหลืองๆนี่ครับ คือเป็นคำสั่งที่เราร้องขอไปจำนวน20 US ดอลลาร์นะครับ ส่วนคำสั่งล่างนี้ผมทำการ GH ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เขียน letter of happiness เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปถัดไปนะครับ กรณีที่เรากด GH ไปแล้ว เราต้องทำไงต่อนะครับ ตอนนี้คือแค่รอรายชื่อขึ้นนะครับ โดยที่ปัจจุบันนะครับ ข้อมูลณปัจจุบันเดือนมีนานะครับ GH จะใช้เวลาประมาณ 5 วัน 5 6 7 วันประมาณนี้ครับ ก็ใจเย็นๆกันหน่อยครับ ได้เงินแน่นอนกันทุกคนนะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ส่วนการ PH ก็รู้สึกว่าตอนนี้จะปรับใหม่เป็นสมมติว่ากด PH ไปปุ๊บ จะยอดชื่อมาทันทีเลย 10% นะครับผม เพราะฉะนั้นก่อนที่จะกด PH หรือ Provide Help เนี่ย เราต้องแน่ใจก่อนว่าในกระเป๋า Bitcoin ของเราในมีเงินมี Bitcoin อยู่นะครับ ค่อยกดครับ ถ้ายังไม่มีหรือยังไม่ได้โอนอย่าเพิ่งกดนะครับ โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ